รอบสองครับผม รอบสามครับผมรอบสาม แนะนำเล่น ซี หนึ่งครับถ้าอยากเก็บเต๋าเร็วครับผม อืม ฮันเตอร์เดินอยู่ตรงโน้นครับไม่รู้ตัวอะไร น่าจะเป็น แมลงเปล่า จ่ายสปรินไปนิดนึง รอบสองครับผม รอบสองครับรอบสอง พลาดในห้องวีถ้าเราอะ ถูกตีที่หนึ่งทีครับ รอบสามครับผมรอบสาม อย่าไปห้องวีเป็นอันขาดล้มที่อื่นครับ เฮ้อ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  โอเคครับผม สามเครื่อง คุ้มแล้วครับตะขอสามรอบเนี่ย <laughs> ฮันเตอร์สองตัวเลยโอเค คุ้มครับผม ตัด item หมดแล้วครับผม item หมดแล้ว คือเมื่อกี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับแต่ของหมดแล้วฉะนั้นอย่าอย่าไปห้องวีถ้าเราล้มข้างบนนะอาจจะโดนลากห้องวีฉะนั้นล้มเข้ามาข้างล่างเอา สามเครื่องครับผมสามเครื่องครับผม ตั้งใจถอดรหัสด้วยครับ สองเครื่องครับผม อาเชอ ตอนนี้เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ <laughs> ที่จริงขายก็ได้นะ สี่สิบเก้าครับคานเข้าไปเผื่อน้องจะช่วยได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม ติดติด บล็อกบล็อกให้กันบล็อกบล็อกให้กันด้วยครับผม วิ่งครับวิ่งวิ่งสิครับเอวิ่ง item หายอ่ะมีคนเก็บ item ไป ไปไหนไม่รู้ครับแต่ที่แน่ไปก่อน จ่ายสปินก่อนครับตอนนี้ขอบคุณครับ ตอนนี้บอกตรงเลยนะกำไรล้วนๆที่อยู่ได้เนี่ย วิ hunter ดักหน้า hunter ดักหน้า มีปิดหน้าต่างซะด้วย ยังไม่ล้มครับผม ทำอะไรไม่ได้ครับ โอเค หันแขนหันแขน ประตูเก้าสิบสองครับผม ด้านหลังเราด้านนี้ ส่วนด้านนี้ไม่รู้เหมือนกัน คือแบบชนยังไงก็ดู เขาเรียกกันมาแล้วครับเขาเรียกกันมาแล้วครับผมนักโทษมาด้วยขอบคุณครับผม ห้าสิบแปดครับห้าสิบแปด ตาแดงจะหมดในอีกแปดวินาทีครับ ไม่ได้วิ่งเนี่ยแหละเรา อุ้ยอยากจะเข้าใกล้กำแพงกำแพงวิ่งกำแพง โอเคติดกำแพงก่อนโอเคครับติดกำแพงได้แล้วรักษาตัวเองต่อ มาสองแล้วครับผม ขอบคุณมากๆครับผม ยังไม่ออกด้วยเราอะ ขอโทษ เดี๋ยวไม่ได้ออก ระวังหลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ฮันเตอร์มองไม่เห็นครับ แต่เห็นรอยเท้าแล้ว น้องมีลูกรักบี้เปล่าเห็นมีอยู่นะครับผม อือหือ โอเคครับ ป่ะ เถอะ ไปเถอะ ไม่รู้ครับ โอเค จบ